สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mr.Angyee ครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่วัดโพธารามนะครับอยู่ที่บ้านท่าไคร้อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับที่นี่มีเรือกลไฟที่จมอยู่ใต้แม่น้ำโขง นะครับตอนนี้ท่านอยู่ในช่วงเมืองไทยเมืองธรรมะ EP ที่3นะครับ เรือนี้เขาขุดค้นขึ้นมานะครับกู้ซากเรือขึ้นมาที่วัดนี้เขาก็เลยทำเป็นพิพิธภัณฑ์แหล่งเรียนรู้เรือกลไฟ สวยไหมลำใหญ่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูภาพด้านบนนะครับ ส่วนด้านนี้ หลวงพ่อพระใหญ่ ด้านนี้เป็นพิพิธภัณฑ์นะฮะก็จะมีพวกวัตถุโบราณ เศษซากต่างๆมีพระหรือ อะไรที่เก่าแก่นะครับอยู่ด้านบนนะฮะ ตรงด้านนี้เป็นหลวงพ่อพระใหญ่นะครับของวัดโพธารามนะ มาถึงก็จะมีการขอพรพระนะครับมีคำขอพรพระนะด้านบนนี้นะครับ ก็ถอดรองเท้าขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับถอดรองเท้าขึ้นไปเหมือนเดิม ย้อนแสงไหม อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับเพราะว่าผมมาถ่ายก็ตอนช่วงบ่ายแล้วเลิกงานค่อยมาเนาะ วัดนี้เป็นวัดที่พื้นที่กว้างขวางพอสมควรเลยนะครับมีหลายจุดให้ดูนะมีตรงหลวงพ่อพระใหญ่องค์หนึ่งนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเรือกลไฟซากเรือกลไฟโบราณนะครับตรงด้านนี้เป็นพิพิธภัณฑ์แล้ว ตรงด้านนี้ก็จะเป็นโบสถ์ครับ เห็นไหม พญานาคสวย เดี๋ยวเรามาดูตรงด้านโบสถ์กันครับ ตรงด้านล่างโบสถ์นะครับก็จะมี กระติบข้าว ตรงนี้จะเป็นทำเป็นตู้บริจาคเหมือนกันนะฮะเป็นตู้บริจาคเหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็นใส่เงินใส่ทอง นะครับ มีบาทเงินบาททองอยู่ตรงประตูทางขึ้นตรงด้านล่างเราก็ถอดรองเท้าขึ้นไปนะครับตรงนี้เป็นโบสถ์นะ สวยนะครับเป็นโบสถ์ที่ใหญ่มากเลยมีความสูงสูงมากนะครับ ด้านบนนู้นผมก็อยากให้ดูนะเป็นมีรังผึ้งสองรัง ข้างบนเลยตรงเป๊ะเลยนะฮะ โบสถ์นี้ด้านในนะครับเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระใหญ่นะครับ พระเก่าแก่ของที่นี่นะครับเป็นพระเก่าแก่เลยดูด้านใน สวยๆนะครับ นี่นะ สวยนะครับหลวงพ่อพระใหญ่นะครับเดี๋ยวเราจะไหว้พระกัน ตรงด้านข้างนะครับเป็นจิตรกรรมฝาผนังลายไทย อาจจะเป็นลายไทยใหม่ ประตูโบสถ์เป็นไม้แผ่นเดียวแผ่นเดียวเนาะ ข้างละแผ่นข้างละแผ่นนะครับ ส่วนองค์หลวงพ่อ พระใหญ่ ก็จะมี องค์เล็กด้วยตรงด้านข้างซ้ายขวาข้างละสองนะครับก็เป็น4องค์ มีหลวงพ่อพระใหญ่เป็นองค์ประธานนะครับ จริงๆต้องนี่นะสำรวมหน่อยแล้วกันเพราะว่า ผมก็ไม่อยากจะ เสียงดังอะไรเยอะเดี๋ยวเราไหว้พระก่อน นะครับเดี๋ยวเราลงไปดูตรงเรือกลไฟอีกสักรอบหนึ่ง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะครับตรงนี้นะครับเป็นโบสถ์ของวัดโพธาราม ข้างในโบสถ์นี้นะครับเป็นจิตรกรรมฝาผนังลายไทยสวยงามนะครับซึ่งมีชื่ออยู่เดี๋ยวผมจะให้ดู ผม ไม่อยากจะกระดีดกระดิ่งเยอะนะครับ ปราโมทศรีพรหมนะฮะ2561 ปี 2561 นะครับวาดภาพนี้ไว้ เป็นสีสวยครับสีทองก็เป็นทองไปเลยนะฮะสีแบบ ลายเส้นลายสีสวยอ่อนช้อยนะครับด้านบนด้วยนู่นเลย นั่นเป็นภาพสวรรค์นะครับแล้วก็เป็นภาพชาดก เป็นภาพชาดกวิถีชีวิตของคนในสมัยก่อน แล้วก็เป็นภาพพุทธชาดกนะครับ ทั้งเรื่องการ เสด็จออกบวชทั้งเรื่องทศชาติชาดกมีทั้งเรื่องการให้ทานของพระพุทธเจ้า มีทั้งพระเนมีราช เยอะเลยครับพระสุวรรณสามนี่นะ มีจันทกุมาร พระพรหมนาถ แยกๆไปเลยสวยอะครับ นี่พระภูริทัตที่ผมชอบมากที่สุดพระภูริทัตเป็นปางพญานาคนะครับผมชอบมากๆเลยแต่ว่าอยู่มุมเนี้ย อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ แต่สวยมากพระภูริทัตเนี่ยเป็นอะไรที่ผมชอบมาก เป็นชาดกตอนที่ผมชอบมากนะครับพระภูริทัตนะครับ ตรงเนี้ยสวย ใครอยากเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับพุทธชาดกนะครับอยู่นี่ และภาพใหญ่ๆที่อยู่ด้านหลังนี่ พระมโหสถชาดกนี่ตัวนี้ นี่นะครับ สวยอะสวยเลยสวยเลย ด้านบนเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมเห็นไหม ปราบมาร ไม่ใช่ ที่เขาว่าแหละไม่ใช่ปางสะดุ้งมารนะครับปางมารสะดุ้ง ปางมารพิชัย ปางพิชิตมาร นั่นเองนะครับ สุดยอดเลย วัดสวย หลวงพ่อพระใหญ่ยิ่งยิ่งน่าเคารพสักการะนะครับเพราะว่า พระรูปทรงเก่ามากเลย น่าจะเป็นของเก่าของที่นี่แหละครับ โอเคเดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างกันครับ เจอคู่แฝดน้องอ้อ มีรางวัลด้วยตรง ที่วัดนี้ก็จะมีจุดหนึ่งเกือบทุกวัด มีให้นะครับ เดี๋ยวผมมาเบิ่งแบ่งไหมอ่ะ
แบ่งค่ะ
โอ้แบ่งเฉย
อยากได้6 ล้านก็เอาหกใบ
เอาทุกทางเอาทุกทาง
พี่เอาแผงลงไปเลย
โอ้ยพี่เอาแผงละใบเหรอครับ1 2 3 4 5พี่เอาแผงละใบก็500แล้วอ่ะ
สามคนก็สามใบก็ได้
เอาเว้ย
เพราะสองคนก็แผงหนึ่ง
นู่น โอเคเดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อน อันนี้เรือเก่าป่ะครับ
เป็นเรือไอ้ต้นตาลนะคะ
อันนี้เรือต้นตาล เอาต้นตาลมาเซาะท้องนะครับเซาะเป็นท้องเรือแล้วก็ ทำเป็นเรือ เนาะเป็นของเก่านะของเก่าแน่นอนเนี่ย ของเก่าแน่นอนอันนี้ก็ไม่ได้สะดุ้งไม่สนใจอะไรเลย นะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนพระพุทธรูปประจำวันเกิดนะครับ จริงๆแล้วนะครับพอเราเข้ามาจากทางด้านประตูหน้าวัดนะครับ เราก็จะเจอกันกับพระพุทธรูปประจำวันเกิดก่อนอยู่แล้วนะครับ เป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดนะครับ ภายในวัดนี้ เป็นวัดใหญ่นะครับ ก็จะมีทั้งเมรุเผาศพมีศาลาตรงนี้น่าจะเป็น จุดทำกิจกรรมของหมู่บ้านเลยนะ เนี่ยเหมือนเป็นศาลาประชาคมนะครับ ก็ พื้นที่ในวัดก็มีประมาณนี้สิ่งปลูกสร้างที่เราจะมาดูนะครับ ที่สำคัญเลยก็คือเรือกำปั่นเหล็ก เรือกำปั่นเหล็ก ซึ่ง จมอยู่ในแม่น้ำโขง รูปเรือนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู รูปเรือนะครับที่ให้ดูนี้นะครับเป็นเรือกำปั่นเหล็กจริงก่อนที่จะจมนะครับ เป็นภาพจากจดหมายเหตุแห่งชาตินะ เก่ามาก ด้านนี้ ครับสำหรับการพาเที่ยวชมวัดโพธารามบ้านท่าไคร้วันนี้ ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ วัดนี้อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับถ้ามาจากจังหวัดนครพนมก็ก่อนที่จะถึง ตัวจังหวัดบึงกาฬก็ไม่กี่กิโล10 กว่ากิโลมั้งครับประมาณนี้นะฮะ ซึ่งผมมีธุระมาที่นี่ผมก็เลยมาแวะนะครับเป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังพอสมควรเลยนะครับสำหรับท่านที่อยากมาก็ใช้เส้นทาง212นะครับนครพนมหนองคาย ก็จะผ่านเส้นนี้เหมือนกันนะครับมีป้ายใหญ่ๆเลยตรงริมถนนนะครับและนะครับผมขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมมาจนถึงตรงจุดนี้แล้วนะครับยังไงก็ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามนั่นเองนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับและอย่าลืมเมื่อท่านกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนการลงคลิปวิดีโอในครั้งต่อไปของพวกเรานะครับทันทีที่เราเอาคลิปวิดีโอลงปุ๊บ ท่านจะได้ดูเป็นคนแรกเลย สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ